เขากำลังทำร้ายประเทศชาติเขากำลังทำร้ายประชาธิปไตย กำลังนำประชาธิปไตยกลับไปสู่ความเสี่ยงถ้าทำเช่นนั้น ขอให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นไปตามกรอบของกฎหมายแล้วจะเดินหน้าต่อไปได้ คณะรัฐมนตรีเองก็ได้มีการพิจารณาด้วยครับว่าวันข้างหน้า เราคงจะต้องมีแนวทางในการที่จะป้องกัน ไม่ให้การชุมนุมซึ่งเป็นการชุมนุมตามความมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญ การใช้สิทธิเสรีภาพตามปกตินั้นเนี่ย เข้าไปผสมปนเปแล้วก็จัดการ กลายเป็นเรื่องของการก่อการจลาจลไปได้นะครับซึ่งทำให้เกิดความยากลำบากเพราะฉะนั้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง นะครับก็เคยมีการเสนอในเรื่องของกฎหมายเกี่ยวกับการชุมนุมในที่สาธารณะ เราก็เห็นชอบในหลักการว่าเอากฎหมายนั้นมา แต่ต้องไม่ใช่เป็นในลักษณะของการที่จะไปริดรอนสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนในการชุมนุมตามรัฐธรรมนูญ เพียงแต่ว่าต้องเป็นเครื่องมือที่เจ้าหน้าที่สามารถใช้ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าสามารถใช้ได้โดยไม่ต้องประกาศพระราชกำหนด ในการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินได้ก็ยิ่งดีอันนี้ก็เป็นในเรื่องของการที่จะมาแก้ในส่วนของการชุมนุมซึ่งหลายคนก็อาจจะบอกว่าเป็นเรื่องของปลายเหตุ อย่างไรก็ตามครับผมได้เรียนว่าเรื่องของการที่จะแก้ปลายเหตุตรงนี้ยังต้องทำต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่ง และโดยเฉพาะเมื่อเกิดเหตุแทรกซ้อนก็คือว่า เกิดความพยายามที่จะลอบสังหาร แกนนำของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยเนี่ย ก็ทำให้ หลายฝ่ายมีความห่วงใยและก็หลายฝ่ายเกิดมีความรู้สึกขึ้นมาซึ่งอาจจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายได้ เช่นเดียวกันครับ ผมขอให้ความมั่นใจว่าคดีนี้จะได้รับการสะสางอย่างตรงไปตรงมาโดยเร็วที่สุด และก็ขอเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนซึ่ง เป็นผู้สนับสนุนทางด้านพันธมิตรนั้นตั้งอยู่ในความสงบครับ อย่าได้นำ เรื่องนี้ไปเป็นปัญหาที่จะขัดแย้งบานปลายรุนแรงซึ่งก็จะเป็นไปในทางซึ่งย้อนกลับไปสู่ความพยายาม ที่จะเป็นความเสี่ยงต่อประชาธิปไตยแล้วก็จะนำไปสู่ความโกลาหลซึ่งจะกระทบ กับสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนปรารถนาจะเห็นนั่นก็คือความสงบสุขและความปกติสุขเพื่อรัฐบาลเดินหน้าแก้ไขปัญหาต่างๆได้ สำหรับ การเดินหน้าต่อไปของรัฐบาลที่จะ แก้ไขปัญหาที่เป็นความในใจของผู้ชุมนุมที่เห็นว่าเกิดความไม่เป็นธรรมขึ้นและออกมาเรียกร้องนั้น ผมขอเรียนครับว่า ตลอดระยะเวลา2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผมก็ยังเป็นผมเหมือนเดิม ใช้โทรศัพท์เบอร์เดิมเนี่ยครับ และผมทราบว่ามีพี่น้องประชาชนที่อยู่ในที่ชุมนุมหลายคนก็โทรมา บางคนก็ พูดจาด้วยเหตุด้วยผลบางคนก็ด้วยอารมณ์ก็อาจจะด่าทอด้วยถ้อยคำต่างๆแต่ว่าผมเรียนครับว่าผมรับโทรศัพท์เหล่านั้นเพื่อรับฟังจริงๆแล้วก็ขอเรียนว่าบางเรื่องผมขอย้ำครับอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิด เช่นยังมีความเชื่อในเรื่องของการที่ผมหรือเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยไปจงใจที่จะทำร้ายปราบปรามประชาชนซึ่งผมได้ย้ำอีกครั้งว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นและถ้ามีข้อมูลอย่างไรมาขอให้แจ้งมาเราติดตามตรวจสอบให้ทุกกรณี แต่ว่าข้อเรียกร้องที่สำคัญที่ผมจับได้จะมีดังต่อไปนี้ครับ ประการแรก มีพี่น้องจำนวนมากที่เห็นว่ากติกาทางการเมืองในปัจจุบันไม่เป็นธรรม สืบเนื่องมาจากการรัฐประหารสืบเนื่องมาจากบทบัญญัติในบางมาตราของรัฐธรรมนูญหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ผมเรียนครับว่าที่จริง ข้อเรียกร้องนี้เป็นข้อเรียกร้องที่ผมให้ความสำคัญมาโดยตลอด ก่อนหน้าเกิดเหตุการณ์เนี่ยครับผมก็ได้พยายามริเริ่มกระบวนการของการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ และการแก้ไขกฎหมายหรือการปฏิรูปทางการเมือง เพียงแต่ผมเห็นว่ามีประชาชนอีกจำนวนมาก ซึ่งไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้ แล้วก็เคยได้มีการออกมาชุมนุมเรียกร้องเมื่อปีที่แล้วก็ไม่ต้องการให้สถานการณ์ย้อนกลับไปเหมือนปีที่แล้ว ผมจึงได้เสนอให้เอาสถาบันหรือคนกลางเข้ามาดำเนินการ แต่ว่ายังไม่ได้รับการขานรับ จากพรรคการเมืองฝ่ายค้านซึ่งอาจจะมีความระแวงว่า บุคคลหรือสถาบันที่เข้ามานั้นเนี่ยมีความเป็นกลางจริงหรือไม่ วันนี้ครับ ผมคณะรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาลก็จึงได้ตั้งหลักกันใหม่ว่า จะให้ทุกพรรคการเมืองลองไปสรุปสิครับว่า ปัญหาที่เป็น ความไม่เป็นธรรมในบทบัญญัติต่างๆในรัฐธรรมนูญหรือความไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ย มีประเด็นใดบ้าง ให้รวบรวมมาภายใน2 สัปดาห์ แล้วเราก็จะมาดูครับว่ามีกี่ประเด็น และจะดำเนินการได้ฉันทามติจากสังคมเพื่อให้แก้ไขตรงนี้ได้อย่างไรแล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าแก้ไข เพราะฉะนั้น ประการแรก พี่น้องประชาชนท่านใดที่ออกมาชุมนุมที่ยัง เรียกร้องประชาธิปไตยอยู่ผมย้ำอีกครั้งว่ารัฐบาลพร้อมที่จะตอบสนองตรงนี้ โดยการระดมความคิดเห็นขณะนี้ของพรรคการเมืองแล้วจะเปิดกว้างต่อไปเพื่อที่จะทำเรื่องนี้ครับและผมเชื่อว่าไม่ใช้เวลามากจนเกินไป ขอให้เราได้ใช้วิธีการ ของความสงบ ใช้กระบวนการ ตามกฎหมาย ใช้เหตุใช้ผล ใช้วิธีการของการพูดคุยเพื่อนำไปสู่เป้าหมายนี้ตรงนี้ก็จะได้เป็นการตอบสนองหรือตอบโจทย์ที่อาจจะเป็นที่มาของการชุมนุมและความขัดแย้งทางการเมืองได้ ผมเรียนด้วยครับว่า แม้แต่ในประเด็นที่มีการพูดถึงว่า ความผิดทางการเมืองซึ่งเกิดขึ้นจากกฎหมายที่ไม่เป็นธรรมเนี่ยสมควรที่จะได้รับการแก้ไขหรือไม่ ตรงนี้ผมก็เปิดใจกว้างพร้อมที่จะรับฟัง แต่ผมขอย้ำอีกครั้งครับว่า เราต้องแยกความผิดทางการเมืองออกจากความผิดทางอาญา ความผิดทางอาญาก็เช่น การจลาจล การยุยงปลุกปั่นที่อยู่นอกเหนือ จุดมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญรวมไปถึงการกระทำผิดอื่นๆนะครับเช่นการใช้อำนาจรัฐไปในทางที่ไม่ถูกต้องการทุจริตคอร์รัปชันเป็นต้นเหล่านี้ต้องแยกออกมาครับและไม่ควรมารวมกันเพราะว่าในส่วนหลังนี้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับความเป็นประชาธิปไตยแต่อย่างใด ประเด็นที่2ครับ ผมทราบดีว่าขณะนี้พี่น้องประชาชนที่ไม่เห็นด้วยกับรัฐบาล อาจจะเข้าใจว่า มีการไปปิดสถานีวิทยุโทรทัศน์วิทยุกระจายเสียง เพราะสถานีเหล่านั้นไม่เป็นมิตรกับรัฐบาล ผมเรียนว่าไม่ใช่ครับ ผมย้ำอีกครั้งครับว่าเมื่อสถานการณ์กลับเข้าสู่ภาวะปกติ การใช้สื่อแสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ติชมโดยสุจริตนั้นจะทำได้เต็มที่ แต่ที่ได้มีการปิดไปเนี่ยจะเป็นเฉพาะสถานีที่มีส่วน ในการยุยงปลุกปั่นปลุกระดมให้พี่น้องประชาชนทำผิดกฎหมาย <coughs> ซึ่งอย่างที่เรียนก็คือตรงนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตย แล้วเราคงจะปล่อยภาวะเช่นนั้นไปไม่ได้เพราะว่าถ้านำบ้านเมืองไปสู่ความโกลาหลเราก็จะสูญเสียประชาธิปไตย ผมจะเร่ง ทำงานต่างๆ ภายใต้พรก.ให้รวดเร็วที่สุดเพื่อยกเลิกพรก.แล้วคืนสภาพต่างๆกลับไป แต่ขอย้ำอีกครั้งนะครับว่า ขอให้การใช้สื่อเหล่านี้เป็นไปตามจุดมุ่งหมายของรัฐธรรมนูญเท่านั้น ประเด็นที่3ครับที่ผมรู้ว่า ยังเป็นประเด็นที่ค้างคาใจพี่น้องประชาชนอยู่ก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยใช้2มาตรฐาน ในการดำเนินคดีกับการชุมนุมหรือไม่ โดยเฉพาะมีการเปรียบเทียบกับการชุมนุมในปีนี้กับปีที่แล้ว ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับว่า เราไม่มี2มาตรฐาน แต่ว่าเราจะแก้ไขสิ่งที่ยังค้างคาใจของพี่น้องประชาชนอยู่ บางเรื่องผมคงต้องอธิบายครับ เช่น มีการพยายามพูดว่าการที่กองทัพได้เข้ามาร่วมในการปฏิบัติการภายใต้พรก.ที่ผมได้ประกาศใช้ไปนั้นเนี่ย เป็นการบ่งบอกว่าทหารเลือกข้างเพราะปีที่แล้วมีการประกาศใช้พรก.แต่ทหารไม่ได้เข้าดำเนินการ ผมขอยืนยันเลยครับว่าทหารไม่มีข้างครับ ทหารไม่มีข้างทางการเมืองและทหารตำรวจก็ไม่ควรมีข้างทางการเมือง แต่ต้องทำหน้าที่ ตาม กฎหมายตามที่ได้รับมอบหมายและตามนโยบายและโดยยึดประโยชน์ส่วนรวมและเห็นพี่น้องประชาชนทุกกลุ่มเป็นมิตรหลีกเลี่ยงการใช้ความรุนแรง เพียงแต่ว่าข้อแตกต่างเป็นอย่างนี้ครับ ปีที่แล้วมีการประกาศภาวะฉุกเฉิน2 ครั้ง ครั้งหนึ่งนั้นรัฐบาลในขณะนั้นก็ได้มอบภารกิจหลักให้ตำรวจ อีกครั้งหนึ่งแม้มีการตั้งผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้กำกับงานในการบริหารตามพรก.ก็จริง แต่ว่าต่างจากที่ผมได้ทำครับ คือ ครั้งที่แล้วนั้นเมื่อมีการมอบท่านผบ.ทบ.นั้นเป็นเหตุของการที่ผู้ชุมนุมสองฝ่ายเนี่ยปะทะกัน แต่ว่าพอประกาศภาวะฉุกเฉินนั้นเหตุนั้นก็ได้หมดลงไป ก็จึงไม่มีความจำเป็นใดๆที่จะต้องมีการปฏิบัติการอะไรเพิ่มเติม ส่วน การดำเนินการอื่นๆนั้นก็ขอเรียนครับว่า ก่อนที่ผมได้ประกาศพรก.ผมได้สอบถามท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพ ว่าเหตุใดการประกาศพรก.ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทางกองทัพหรือเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเนี่ยไม่สามารถดำเนินการอะไรได้